สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ ไปเซียงซิวและเสี่ยวซือเดินออกจากห้องโถงใหญ่มาได้ครู่หนึ่ง พวกนางเดินไปเรื่อยๆ ก็สังเกตเห็นบ่าวคนหนึ่งรูปร่างไม่สูงนัก ทำท่าทางลับๆล่อๆอยู่เบื้องหน้า เหมือนกำลังซุ่มมองอะไรบางอย่างอยู่ พอมองตามสายตาบ่าวคนนั้นไปอีกฝั่งหนึ่งนางก็เห็นหลงเหิง ซึ่งไม่รู้ว่ามาอยู่แถวนี้ตั้งแต่เมื่อไร เขาเดินนำคนกลุ่มหนึ่งเดินชมจวน นางนึกไม่ถึงว่าหลงเหิงจะมีแก่ใจมาเดินเล่นกินลม หลังจากทิ้งหูหยินผู้เฒ่าไว้ในงาน พวกที่เดินรายล้อมเขาล้วนเป็นแขกผู้มีเกียรติ นอกจากซ่งเจียวเย่แล้ว ยังมีชายรูปงามอีกสองคนรวมอยู่ในกลุ่มด้วย หลงเหิงนั้นแม้จะดูเย็นชา แต่เขาก็มีเพื่อนมาก เพราะชายหนุ่มสามารถเข้ากันได้ดีกับคนในราชสำนัก ปายเซียงซิวไม่อยากโผล่หน้าออกไปให้พวกเขาเห็น นางจึงเดินหลบไปทางที่บ่าวน่าสงสัยคนนั้นยืนอยู่ ใกล้ๆกันมีภูเขาจำลองที่พอจะบังนางจากสายตาของพวกเขาได้พอดี เมื่อบ่าวที่ยืนซุ่มอยู่ตรงนั้นได้ยินเสียงคนเดินมาทางด้านหลังก็หันหน้ากลับมาทำให้เห็นหญิงนางหนึ่งที่มีใบหน้างดงามราวกับเทพธิดากำลังเดินเข้ามา คนมองถึงกับอึ้งไปพักใหญ่ก่อนจะหลุดปากออกมา งามช่างงดงามดังเทพธิดาบนสวงสวรรค์ จบประโยคทั้งบ่าวแปลกหน้าและสตรีโฉมงามที่ถูกชื่นชมเมื่อครู่ก็จ้องหน้ากัน คนหนึ่งจ้องเพราะความงามที่อยู่เบื้องหน้าทำให้ไม่อาจละสายตาได้ ไม่ใช่แค่หน้าตาเท่านั้น แม้แต่เสื้อผ้าก็เสริมให้นางยิ่งดูสง่างาม ไม่ว่าใครที่ได้เห็นย่อมต้องเกิดความประทับใจ อีกคนหนึ่งกลับตรงกันข้าม ที่ไปเซียงซิวจับจ้องอีกฝ่ายไม่วางตา เพราะเสียงของบ่าวชายฟังดูก็รู้ตั้งแต่แรกว่าเป็นเสียงผู้หญิง มองให้ละเอียดทั้งลักษณะรูปร่าง รวมกับที่ลำคอของเขาไม่มีลูกกระเดือก ไปเซียงซิวก็ยิ่งมั่นใจว่าบ่าวคนนี้ไม่ใช่ผู้ชาย แต่เป็นหญิงสาว เจ้า เสี่ยวซือพูดยังไม่ทันจบประโยค นายหญิงของนางก็รีบเอามือมาปิดปากสาวใช้ไว้เสียก่อน บ่าวแปลกหน้าก็ใช้มือของตัวเองทำท่าปิดปากแล้วพูดเสียงกระซิบว่าเบาหน่อย จากนั้นอีกฝ่ายก็พูดตะกุกตะกักขึ้นมาว่า ข้ามารับของให้นายหญิง แต่หล่นหายระหว่างทาง จึงพยายามหาอยู่ เพราะกลัวว่าจะมีใครมาเก็บไป ฟังดูก็รู้ว่าเป็นข้ออ้าง ไปเซียงซิวเดินเข้าไปใกล้หญิงสาวที่น่าสงสัย ก็พบว่านางน่าจะอายุราว 14-15 รูปร่างบอบบางอ่อนแอน โดยเฉพาะดวงตางดงามคู่นั้น ช่างแวววาว ราวกับจะกลั่นเป็นหยดน้ำออกมาได้ เด็กสาวนางนี้ หน้าตาน่ารักน่ามองเป็นอย่างยิ่ง อย่างไรเสียการทำตัวลับๆล่อๆเช่นนี้ ก็ไม่ใช่วิสัยของหญิงสาว ในตระกูลสูงศักดิ์เจ้ามาซุ่มดูอะไรหรือ บอกข้าหน่อยสิ ข้าไม่บอกใครหรอก ไปเซียงซิวไม่เก็บความสงสัยไว้กับตัว นางถามตามตรงทันที เสี่ยวซือเองเมื่อเห็นนายหญิงก้มหัวหลบ นางก็รีบหมอบลงตาม แม้ตัวเองยังคิดว่าไม่เหมาะนัก ที่นายหญิงจะลดตัวมาพูดคุยกับบ่าวแปลกหน้า นางได้ยินอีกฝ่ายตอบเสียงอึกอัก ข้าได้ยินว่าหลี่อ๋องช่างน่ากลัวนัก เล่ากับปีศาจร้าย ข้าจึงอยากมาเห็นกับตาว่าเป็นจริงอย่างที่ลือกันหรือไม่ ในที่สุดเด็กสาวลึกลับก็ยอมบอกความจริงออกมา หลังจากต้องมนความงามของหญิงเบื้องหน้า มุมปากของไปเซียงซิวกระตุกขึ้นมาทันที นางแน่ใจเสียยิ่งกว่าแน่ มีเพียงคนเดียวในนิยายเรื่องนี้ที่มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ และชอบทำอะไรแบบนี้ นี่ละนางเอกช่างสมคำล่ำลือจริงๆ ไปเซียงซิวไม่นึกว่าอีกฝ่ายจะลอบมาดูตัวคู่มั่น ในนิยายไม่ได้เขียนไว้เลย เพียงแต่เขียนไว้ว่านางเอกเชื่อหมดใจว่าพระเอกเป็นพวกชอบใช้ความรุนแรงกับหญิงสาว นางจึงต้องหอบผ้าหอบผ่อนหนีไป เป็นไปได้ไหมว่านางเพียงแค่มาแอบมอง แล้วก็คิดไปเองว่าเป็นเช่นนั้น แม้ว่าหลี่อองจะเป็นตัวละครที่อยู่ในสถานะที่สามารถสั่งโบยใครจนตายก็ได้ แต่ดูเขาก็ปฏิบัติกับหญิงสาวทุกคนเป็นปกติดี อย่างน้อยไปเซียงซิวก็ยังไม่เคยเห็นเขาสั่งโบยใครมาก่อน ไม่นับครั้งก่อนที่แม่เขาเป็นคนสั่ง แต่ก็ไม่ใช่ตัวเขา ไปเซียงซิวไม่เคยคิดจะแย่งพระเอกมาจากนางเอกอยู่แล้ว แถมนางยังหวังว่าพวกเขาจะรักกันอย่างดูดดื่มหวานชื่น จนกว่าจะตายกันไปข้างอีกต่างหาก นางจึงตัดสินใจจะลองกอบกู้ภาพลักษณ์ให้พระเอกสักหน่อย เพื่อให้พระเอกดูดีขึ้นมาในสายตาของนางเอก ขณะที่นางกำลังจะพูดบางอย่างนั่นเอง ก็มีบ่าวสองคนเดินมาจากอีกด้านของภูเขาจำลอง พวกบ่าวไม่เห็นหญิงทั้งสามที่ซุ่มอยู่ก่อนหน้า และกลุ่มของพระเอกที่เพิ่งเดินผ่านไปเมื่อครู่ เพราะมัวแต่สนทนากันอย่างออกรส ทั้งสองหยุดยืนสนทนากันต่อ เสียงดังลั่นราวกับกลัวว่าจะไม่มีใครได้ยิน เมื่อเราอยู่ในโลกนิยาย เราจะไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลย ฉากต่างๆเปลี่ยนไป นางก็คงได้แต่ไหลตามน้ำเท่านั้น ข้าได้ยินว่าครอบครัวสี่เอ๋อมาที่จวน พวกเขามาวันไหนไม่มา ดันเลือกมาวันนี้ ไม่รู้ว่าจะสร้างความวุ่นวายให้ฮูหยินผู้เฒ่าไหมนะ นั่นสิ พวกเขาช่างกล้าเหลือเกิน ที่บุกมาหยามหลี่อ๋องและฮูหยินผู้เฒ่าถึงที่นี่ แต่ท่านอ๋องก็ให้คนมาลากพวกเขาออกไป สั่งไม่ให้ใครเข้ามาในจวนได้ ข้าได้ยินมาว่า มีชายคนหนึ่งโดนตีจนเกือบตายด้วย เฮ้อ จะว่าไปสี่เอ๋อก็น่าเวทนา นางคิดหมายปองท่านอ๋อง ช่างไม่ดูตัวเองเสียบ้าง แต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลก มีสาวใช้คนไหนบ้างที่ไม่หวังเช่นนี้ แม้แต่อนุของท่านอ๋องเอง หรือคุณหนูตระกูลสูงทั้งหลายก็ยังหวังเลย พวกนางล้วนอยากหาโอกาสใกล้ชิดท่านอ๋องกันทั้งนั้น ช่างไม่รู้เลยว่าการทำแบบนั้นต้องแลกมาด้วยเลือด ท่านอ๋องช่างโหดร้ายเหลือเกิน สั่งฆ่าได้แม้กระทั่งหญิงสาวบริสุทธิ์ที่ไม่รู้อิโนอิเน ไม่ใช่แค่นี้นะ ข้าได้ยินคนเล่ากันว่า เมื่อตอนที่ท่านอ๋องไปรบ ท่านอ๋องจับหญิงฝ่ายข้าศึกได้ และส่งพวกนางให้ทหารย่ำยีจนตาย จริงเหรอ ข้าได้ยินมาจากทหารเชียวนะ จะไม่จริงได้อย่างไร พอพูดถึงตรงนี้ บ่าวทั้งสองก็ค่อยๆเดินห่างออกไป ระหว่างที่ไปเซียงซิวฟังพวกบ่าวนินทาอยู่นั้น นางก็มองไปยังสีหน้าที่ค่อยๆเปลี่ยนไปของนางเอก จากตอนแรกใบหน้าออกชมพูอย่างคนสุขภาพดี ยามนี้กลับซีดเผือดแทบไม่มีสีเลือด แย่แล้ว นางต้องฉวยโอกาสนี้รีบแก้ต่างให้พระเอก ถ้ามัวแต่ช้าอยู่คงแย่แน่ ถึงสุดท้ายหลังจากนางเอกหนีไปแล้ว จะถูกจับกลับมาได้ก็เถอะ แต่คิดอีกทีถ้าพวกเขาลงเอยกัน นางจะไม่ถูกไล่ออกไปจากจวนหรอกเหรอ แถมเรื่องนี้ยังมีฮูหยินผู้เฒ่า เป็นตัวแปรสำคัญอีก นางจะต้องคิดให้รอบคอบ หาทางหนีทีไล่ให้ตัวเอง วิธีที่ดีที่สุดคือออกจากจวนนี้แล้วไม่ต้องกลับมา ถึงเวลานั้นคงมีแต่พระรองที่ช่วยได้ ดังนั้นเพื่ออนาคตของตัวเอง เอาปัญหาตรงหน้าตอนนี้ก่อน นางจึงรีบโบกมือพูดเสียงดังลั่น เจ้าอย่าไปฟังคำพูดเหลวไหลไร้สาระพวกนี้นะ สาวใช้คนนั้นถูกโบยจนตายเพราะประสงค์ร้ายกับท่านอ๋อง ส่วนเรื่องที่บอกว่าได้ยินมาจากทหาร ย่อมไม่เป็นความจริงอย่างแน่นอน ท่านอ๋องดูแลอนุทุกคนในจวนเป็นอย่างดี อันนี้ไม่จริงเท่าไหร่ ท่านอ๋องออกจะเย็นชาไปสักหน่อย แต่ถึงอย่างไรก็ไม่ใช่คนที่นึกจะโบย หรือสั่งฆ่าใครก็ได้แบบไร้เหตุผล เงียบสนิท พอนางพูดจบ บรรยากาศรอบตัวก็เงียบสนิท ดะเดี๋ยวก่อน ทำไมนางเอกมองผ่านนางไปแบบเหวอๆอย่างนั้นล่ะ เมื่อนางเหลือบมองด้านข้าง แม้แต่เสี่ยวซือก็คุกเข่าลงกับพื้น สาวใช้ตัวน้อยกระตุกชายกระโปรงนางอยู่ ส่งสัญญาณบางอย่างมาให้นาง ไปเซียงซิวรู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้น นางนึกอยู่แล้วว่าเมื่อไหร่ที่นางเอกปรากฏตัว จะต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น ตอนนี้สันหลังของนางเย็นวาบ หญิงสาวค่อยๆหันหน้าไปมอง ก็เห็นพระเอกพระรอง และคุณชายคนอื่นๆ ยืนเรียงกันอยู่ด้านหลังนาง พวกเขาต่างมีสีหน้าที่แตกต่างกันออกไป มีเพียงอย่างเดียวที่เหมือนกันก็คือ ทุกสายตาล้วนจับจ้องมาที่นาง ไปเซียงซิวแทบจะล้มทั้งยืน ใบหน้าแสดงความตกใจสุดขีด นางพยายามตั้งสติ ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว คาดว่าคงอีกสักพักกว่าที่สติจะกลับมาอยู่กับตัว หลงเหิงหน้านิ่วเล็กน้อย ชายหนุ่มฟังนางกระตือรือร้นแก้ตัวให้เขามาครู่หนึ่งแล้ว การกระทำของนางทำให้เขาเกิดความรู้สึกบางอย่างที่ยากจะอธิบาย ไม่ใช่ว่าเขาอยากจะให้ใครมาแก้ต่างให้ แต่ไปเซียงซิวทำให้เขาอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมนางถึงรู้จักและไว้ใจในตัวเขามากเพียงนี้ และความรู้สึกนี้ก็ไม่เลวเลยทีเดียว เมื่อเห็นว่านายหญิงยืนนิ่งราวกับกลายเป็นหินไปแล้ว เสี่ยวซือก็รีบลุกขึ้นประคองเจ้านาย ในใจร้อนรนด้วยความเป็นห่วง โถนายหญิง เพิ่งจะหายจากไม่สบายแท้ๆ อย่าเป็นอะไรไปอีกนะ ไปเซียงซิวเพิ่งได้สติ นางยอบตัวทำความเคารพ โดยมีสาวใช้คอยพยุงอยู่ไม่ห่าง เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นเทา ถวายบังคมท่านอ๋อง มาถึงตอนนี้ นางก็ยังตื่นตระหนกไม่หาย แถมยังวุ่นวายใจและกังวลเรื่องนางเอกที่ยืนอยู่ด้านข้างด้วย แต่นางเอกคงไม่กล้าวิ่งหนีไป ต่อหน้าผู้คนมากมายขนาดนี้หรอกมั้งกลายเป็นว่านางเข้าใจผิดยังไม่ทันที่พระเอกจะเอ่ยปากถามเรื่องบ่าวแปลกหน้าอีกฝ่ายก็ชิงกระโดดบ่อน้ำหายไปเสียแล้วโหเย็นนะนั่นไปเซียงซิวได้แต่มองตามคิดจะยื่นมือไปห้ามก็ไม่ทันแล้ว หวังว่านางเอกคงไม่หนาวจนป่วยไปหรอกนะ ถ้านางเอกป่วยอีตาพระเอกจะมาเอาเรื่องกับนางไหมนี่ นางยังไม่อยากถูกโบยเพราะเรื่องนี้นะ ถ้าถูกโบยจนตายคงเป็นเงามืดในใจนางไปชั่วชีวิตแน่ ทำยังไงก็คงลบไม่ออกเจ้ารู้จักบ่าวคนนั้นด้วยหรือหลงเหิงถามออกมาตรงๆหลังจากที่เก็บความสงสัยมาพักหนึ่งก่อนหน้านี้เขาเดินสวนกันกับบ่าวที่เพิ่งหนีไป อีกทั้งบ่าวรับใช้คนนั้นยังกล้าแอบมองเขาเสียด้วยหรืออาจพูดได้ว่าอีกฝ่ายจงใจเดินเข้ามาใกล้เขา ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาจากสนามรบ รวมกับที่เขามีกำลังพลร่วมหมื่นนายในสังกัด สายตาของเขาจึงสามารถแยกแยะสิ่งต่างๆได้อย่างเฉียบคม ชายหนุ่มมั่นใจว่าอีกฝ่ายไม่ใช่คนในจวนของตนอย่างแน่นอน ตั้งแต่แวบแรกที่เห็นและจากการประเมินรูปร่างลักษณะคนผู้นั้นก็ไม่มีทางเป็นบ่าวรับใช้ไปได้ไม่รู้จักเพคะท่านอ๋องนางไม่กล้ายอมรับว่ารู้จักนางเอกหรอกไปเสียงซิวรีบพูดพร้อมส่ายหัวเพื่อยืนยันว่านางไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับคนที่ถูกเอ่ยถึงทั้งสิ้น จากเหตุการณ์เมื่อสักครู่ยิ่งตอกย้ำให้นางมั่นใจว่า นางเอกพร้อมจะทำเรื่องวุ่นวายได้ตลอดโดยเฉพาะตอนที่อีกฝ่ายเกิดอาการตกใจสุดขีดอย่างนั้นหรือแล้วพวกเจ้าคุยอะไรกันเป็นนานสองนานจริงๆแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ในสายตาของหลี่อ๋องตั้งแต่แรกพวกเขาบังเอิญได้ยินบ่าวรับใช้สองคนพูดจาเหลวไหลไร้สาระ แต่นางมีเหตุผลอะไรที่ต้องพยายามแก้ต่างให้บ่าวรับใช้อีกคนฟัง นอกจากนางจะรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นใครหรือว่าจะมีความลับอะไรที่เขายังไม่รู้หรือ หม่อมฉันกับบ่าวรับใช้คนนั้นแค่พบกันโดยบังเอิญเพคะ พวกเราได้ยินบ่าวสองคนกำลังพล่ามเรื่องไร้สาระก็เลยหยุดฟัง หม่อมฉันไม่เคยเห็นบ่าวคนนั้นมาก่อนจริงๆ เพียงแต่รู้สึกว่าเขาไม่น่าจะเป็นคนไม่ดีเพคะนางต้องพูดถึงนางเอกในแง่ดีเข้าไว้เพราะว่าในอนาคตไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นหากมีการย้อนคิดถึงเหตุการณ์ในวันนี้ขึ้นมาจะได้ไม่มีใครมากล่าวโทษนางได้ ข้าเห็นด้วยกับเจ้า เจ้าหมอนั่นคงแค่กลัวลนลานจึงรีบหนีดูไปแล้วไม่น่าจะทำร้ายใครได้ หนึ่งในคุณชายที่ยืนอยู่สนับสนุนคำพูดของไปเซียงซิวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ทว่าในใจเขากลับคิดว่าท่านอ๋องโปรดทรงเมตตาด้วยเถอะ อย่าทรงส่งทหารไปจัดการกับคู่มั่นของท่านเลย เอ๋ มีคนช่วยนางด้วย เดี๋ยวสิ ไม่ใช่ เขาช่วยนางเอกนี่นา ถึงจะไม่ตั้งใจก็เถอะ ไปเซียงซิวหันไปมองผู้ที่ช่วยเหลือ เห็นแววตาคุณชายผู้นั้นมีร่องรอยของความกังวล ตอนนั้นเองนางก็นึกออกทันที ชายหนุ่มที่หน้าตาคล้ายนางเอก และช่วยแก้ตัวให้คนนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากลูกพี่ลูกน้องของนางเอก และก็คือผู้รับเคราะห์หมายเลขหนึ่งในนิยายเรื่องนี้ นึกถึงว่าเขาเสียสละชีวิตเพื่อนางเอก แต่ก็ยังไม่สามารถหยุดนางเอกให้เลิกหนีไปจากท่านอ๋องได้ นางเอกไม่เห็นว่าการแลกชีวิตของญาติผู้พี่จะเป็นเรื่องใหญ่อะไร ทั้งที่ชายผู้นี้รูปหล่อใจดี ดูสุภาพนุ่มนวล ถ้าไปเซียงซิวมีญาติแบบนี้ นางก็ยังอยากจะมีชีวิตต่อบนโลกใบนี้ไปเรื่อยๆนะ น่าเสียดายที่ทุกอย่างกลับเป็นของคนที่ไม่เห็นค่า ในใจไปเซียงซิวตอนนี้มีหลากหลายอารมณ์ นางค่อยๆถอนสายตากลับจากญาตินางเอก เหลือบมองไปทางพระรองแวบหนึ่ง ก็พบว่าอีกฝ่ายกำลังมองนางอยู่พอดี หญิงสาวถึงกับทำตัวไม่ถูก นี่แปลว่าเขาเริ่มสนใจนางบ้างแล้วใช่ไหม ทว่าไม่นานสายตาของเขาก็เบนไปทางบ่อน้ำ ใจนางห่อเหี่ยวลงทันที ถึงอย่างไรนางเอกก็คือนางเอก ยากจริงๆที่จะทำให้พระรองเปลี่ยนใจมามองนาง แต่ข้ากลับคิดว่าปล่อยไปไม่ได้ ต้องจับตัวมาสอบสวน จากนั้นหลงเหิงก็หันไปสั่งทหาร พวกเจ้ารีบไปตามหาและนำตัวมาเดี๋ยวนี้ หลงเหิงไม่ได้ตาบอด เขาจะไม่เห็นเหมือนที่ไปเซียงซิวเห็นได้อย่างไร เขาคิดไม่ถึงเลยว่าคุณหนูหลินผู้เลื่องชื่อจะกล้าเพียงนี้ ถึงกับปลอมตัวมาเดินด้อมด้อมมองมองในจวนของเขา ซ้ำยังพูดคุยกับอนุของเขาอีกด้วยทว่าวันนี้เขาอารมณ์ดี เขาจะปล่อยนางไปสักครั้งก็แล้วกัน คุณหนูที่พระเอกปล่อยตัวไปมีนามว่าหลินเซียนจือ นางต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่เพื่อไม่ให้คนของหลี่อ๋องตามตัวได้ แต่ถือว่านางทำการบ้านมาอย่างดี รู้ทางหนีทีไล่ภายในจวนครบถ้วน เมื่อนางโผล่ขึ้นมาจากน้ำแล้ว ก็รีบวิ่งหัวซุกหัวซุนไปที่กระท่อมไม้ที่เตรียมเสื้อผ้าไว้ จากนั้นก็เปลี่ยนชุดกลับมาเป็นหญิงตามเดิม แน่นอนว่าเมื่อกลับสู่สภาพปกติแล้ว ทหารที่ท่านอ๋องสั่งให้ตามหา บ่าวรับใช้ชายก็ยากที่จะพบร่องรอย ดูเหมือนทุกอย่างดำเนินไปตามแผน แต่เหตุใดนางจึงรู้สึกหดหู่ จริงหรือไม่ที่คู่หมายของนางเป็นพวกชอบทารุณนะ เขาสั่งให้คนฆ่าสาวใช้ แม้ว่าเขาจะมีรูปลักษณ์ชวนหลงไหล หล่อเหลาเล่ากับเทพเซียน แต่ความจริงแล้วเขาคือปีศาจร้าย นั่นคือสิ่งที่นางหวาดกลัวอยู่ตอนนี้ หนำซ้ำหญิงสาวที่นางสนทนาด้วย น่าจะเป็นหนึ่งในอนุของเขา นางไม่คิดมาก่อนเลยว่า อนุของหลี่อ๋องจะงดงามเพียงนี้ มีอนุที่งามขนาดนี้ ถ้าแต่งงานกันไปกับเขาจะเหลียวมองนางได้อย่างไร นางมั่นใจเลยว่าไม่มีทางแน่นอน เมื่อเปลี่ยนชุดเรียบร้อย หลินเซียนจือก็กลับไปที่จวนของตน แค่ก้าวเท้าเข้าไปด้านใน ก็เห็นชายหน้าหยกผู้หนึ่งยืนรออยู่แล้ว หญิงสาวนิ่งอึ้งไปอึดใจ ก่อนจะรีบก้าวเท้าไปทางอื่น เพื่อหลีกเลี่ยงทันที ชายหน้าหยกผู้นั้นจึงเอ่ยขึ้นโดยพลัน ญาติผู้น้อง เจ้าสร้างเรื่องอะไรไว้หรือ ยังคิดจะหนีอีกหรือ เออ พี่รู้ได้อย่างไรว่าเป็นข้า หลินเซียนจือเดินกลับมาหา บนใบหน้ามีรอยยิ้มเจือน ข้าจะจำไม่ได้ ได้อย่างไร ข้าบอกเจ้าแล้วว่าอย่าได้หาเรื่อง ทำให้หลี่อ๋องสงสัยแต่เจ้าก็ไม่ฟัง สมใจแล้วหรือยัง ได้เห็นกับตาแล้วสิ คู่มั่นเจ้าหน้าตาไม่เป็นรองใครเลยใช่ไหม จี้จางซูพูดด้วยน้ำเสียงประชดประชัน เขาหลงรักญาติผู้น้องของตัวเองมานานแล้ว ไม่คิดว่าจู่ๆท่านป้าของเขาจะยกลูกสาวตนให้กับชายอำมหิตเลือดเย็นไปได้ ความวิตกกังวลปรากฏชัดบนใบหน้าหลินเซียนจือ นางโผล่เข้าไปในอ้อมกอดของญาติผู้พี่ แล้วร้องไห้โฮ ชายผู้นั้นน่ากลัวจริงๆ เขาฆ่าคนได้ในพริบตา เขาสั่งให้คนฆ่าสาวใช้ด้วย หนำซ้ำอนุในจวนของเขาก็ทั้งงดงามทั้งจิตใจดี แล้วเขาจะมาสนใจอะไรในตัวข้า ข้าจะทำอย่างไรดี ข้าควรทำอย่างไร ข้าไม่อยากแต่งงานกับหลี่ออง ข้าไม่แต่ง ฮือฮือฮือ จี้จางซูลูบหัวญาติผู้น้องเบาๆ ในใจเขารู้สึกเจ็บปวดแทนนาง ชายหนุ่มเอ่ยด้วยความสงสาร ข้ารู้ข้าจะช่วยเจ้าเอง พี่ช่วยข้าให้รอดพ้นจากการแต่งงานได้หรือไม่ ช่วยให้ข้าหายไปสักระยะหนึ่งข้าจะได้ไม่ต้องแต่งงานกับเขาเอาล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะคะจี้จางซูนี่จะช่วยนะคะนางเอกในนิยายได้ไหมนะคะก็จะเปลี่ยนโครงเรื่องไปอย่างไรบ้างนะคะก็น่าสนใจมากทีเดียวค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเดี๋ยวเรามาสนุกกันต่อใน episode ถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ